สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี เนาะจ้าทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะ แนวทางก็มีให้เช่นเคยเนาะจะเป็นมัดรวมซีลาวเนาะงวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มีลาวสตาร์ ลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี สามัคคี วี ไอ พี เนาะหรือพี่น้อง เอฟ ซี จะมัดร่วมไปหาลาวก็ได้เนาะจ้ะสามัคคีเนาะสามัคคีในรอบปกติก็ได้เนาะ ส่วนผลเนาะจ้ะผลวันที่สามสิบลาวสตาร์หนึ่งเก้าเก้ากับสามเจ็ด หนึ่งเก้าเก้า เก้าเก้ามาเนาะค่ะเนาะ เก้าเก้ามา ส่วนสามเจ็ด สามเจ็ดไม่มา ลาว วี ไอ พี สองสามสอง สองสามสองเข้าเด่นสอง วิ่งรูดมาตัวเจาะสองสามเนาะจ้ะสองสามสามสอง ส่วนศูนย์สอง เข้าเด่นสองวิ่งรูดมาตัวเจาะสองศูนย์ลาว วี ไอ พี แตกบนล่างเนาะจ้ะเนาะแตกบนล่างสามสองศูนย์สอง ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี เก้าหกหกเนาะเข้าเด่นเก้าวิ่งเนาะจ้ะเข้าเป็นตัววิ่ง ส่วนหกหกหลุดไปเนาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ก็หลุด สามัคคี วี ไอ พี ศูนย์สามเจ็ดนะจ๊ะหลุดไปเนาะสี่ศูนย์ก็หลุด ส่วนตารางตารางมาหนึ่ง มาสามมาศูนย์ ส่วนห้าไม่มาเนาะจะมาหนึ่งมาสามมาศูนย์เนาะ ส่วนตัวเจาะตัวเจาะเข้าลาวสตาร์เก้าเก้า ลาว วี ไอ พี สามสองกับศูนย์สองเนาะแตกไปสามคูนะจ๊ะส่วน ตัวเจาะเฮาวิ่งรูดเฮาเข้าสองกับเก้าวิ่งรูดนะจ๊ะเนาะ ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้าที่ตามแนวทางมัดรวมสีลาวเนาะ ก็เข้าตัวเจาะไปสามคู่เฮาก็มาลุ้นต่อตามต่อจ้า สำหรับแนวทางวันที่สามสิบเอ็ด มีเขามีหลุดนะจ๊ะเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง แนวทางที่แอดมินให้ไปอาจจะผิดพลาดไปบ้างกะ กราบขอโทษขออภัยเนาะ มือปังกับปังอีหลีจะพี่น้องจ้ามือ มือบ่ปังกับบ่ปังอะเนาะเพราะว่าแนวทางกะตัวเลขกะเกิดจากการคิดคำนวณ ผลที่ออกของรอบก่อนนะจ๊ะ แอดมินกะมาแบ่งปันเนาะเพื่อมักเพื่อชอบ ส่วนตัวเด่นนะจ๊ะตัวเด่นมือวันที่สามสิบเอ็ดเนาะ แอดมินให้เด่นแปดกับเก้าวิ่งรูดนะจ๊ะ ส่วนตัวจอมีแปดสอง แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าหก เก้าเจ็ด ส่วนเลขตารางเนาะจะมีสอง มีเจ็ดมีหนึ่งมีหกเนาะ สายวิ่งรูดนำไปวิ่งรูดได้เนาะจ๊ะหรือว่าจะจับสองตัวนี้ได้เนาะ มักรอบใดชอบรอบใดก็เอาไปใส่เป็นแนวทางในรอบนั้นเนาะจ้ะ ลาวสตาร์ ลาว วี ไอ พี สตาร์ วี ไอ พี สามัคคี วี ไอ พี เนาะจ้ะเนาะ มัดรวมให้เลย สองตัวกะ เน้นไปกับน้ำทุกแนวทางเนาะจ้ะสองตัว ส่วนตัวเน้น ตัวเน้นก็เป็นความชอบส่วนตัวเนาะ แปดสอง แปดแปด เก้าศูนย์ เก้าหก ถ้ามักถ้าชอบก็จดได้แคปได้เนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทาง มัดรวมสี่ลาวเนาะ ก็คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะจ้ารวยๆปังๆกันทุกๆคนเนาะพอกันคลิปหน้าแนวทางหน้าสวัสดีค่ะ